ชื่อเดียวก็พอ บทที่สามในนิยายสั้น ข่อหล่อหมู่กัน เรื่องโดย ทางหอม พากย์ลาวโดยบ่าวทิ เชิญรับฟังครับ ชื่อของเจ้า ไผๆก็ถาม ชื่อเอิ้นขานชวนฟัง ชื่อสมมุติชวนหลงใหล ชื่อคุณค่า ชวนเคารพ ชื่อนิยมชวนสดุดี แต่เจ้าก็บ่พออกพอใจ บ่ฮ่ำฮ้อน คล้ายกับกกยางนาร้อยปีบ่สะท้านหนาวต่อสายลมเดือนสิบสอง ยามเมื่อไผๆถามซ้ำถามย้ำ กะป้อมกา ชื่อเซยเซยพะนะ กะป้อมกา ชื่อบ่จำเพาะเจาะจงนี่หว่า กะป้อมกา ชื่อบ่เป็นทางการเด้ กะป้อมกา ชื่อพื้นเมือง เป็นตาขี้เดียด กะป้อมกา ชื่อหยัง เปิดหาในพจนานุกรมก็บ่พ้อ กะป้อมกา ชื่อเทียมๆ ชื่อป้อมๆ ขอบอกขอบอก เจ้าก็บ่เคยขุ่นข้องหมองใจ แม้แต่เพียงป้ายขาฮีน คล้ายกับความนิ่งสงบของชื่อปกนิยายเยาวชน หอยทากผู้ค้นพบประโยชน์แห่งความเสื่องช้าของเจ้าของ งานประพันธ์ของหลุยส์ เซปุลเบดา นักเขียนชาวชิลีพู้นแหล้ว ผู้ลี้ภัยเผด็จการทหารในประเทศไปตั้งหลักปักฐานอยู่เยอรมัน แล้วก็ย้ายไปตั้งรกรากในสเปน ข้อยเคยตั้งชื่อให้เจ้า แม่นบ่ พ่อก็เคยตั้งชื่อให้เจ้าอยู่เด้ และคือสิมีไผบ่อึดที่เคยคิดอยากตั้งชื่อพิเศษให้เจ้า แต่เจ้าก็บ่สนใจ บ่ฮ่ำฮีฮ่ำฮ้อนมัน กะป้อมกา ชื่อเดียวก็พอเนาะ เจ้ากระซิบใส่หูข้อย ในเช้ามื้อแดดสดใสอาบใบส้มแบงกำลังห่วง ข่อหล่อ พฤศจิกา สองพันห้าร้อยหกสิบ จุดจุดจุด กะป้อมกา นิ่งฟังบทกวีของท้าวข่อหล่อ อมยิ้มยืดคอ แล้วก็ก้าวย่างอย่างช้าๆเป็นสง่า ไต่ฮาวลูกกรงของนางห่างไม้มันป่า ไปอาบแดดเช้า ข่อหล่อพับกระดาษบทกวีลงในซองจดหมายสีน้ำตาล ลุกขึ้น ก้าวไปกระซิบเบาๆ ก้าวไปกระซิบไปซึมข้างหูหมู่ฮัก ข่อยสินำไปส่งบรรณาธิการวารสารในเมืองเด้อ มื้อที่วารสาร
ตีพิมพ์
บทกวีเฮาออก เฮาสิมาฉลองกันเด้ มาฉลองเลี้ยงซ่าซ่าดอกจาน ข่อยสิเลี้ยงเจ้าเอง ก็จบไปแล้วครับพี่น้องสำหรับ นิยายเสียงนิยายสั้น ที่แต่งไว้โดยทางหอมเนาะบ่าวทีก็เอามา พากย์ลาวซะแล้วล่ะเสริมเติมเติมให้เกิดความหักความแพงให้เป็นตาฟังว่าซั่นเถาะ แม่นท่านผู้ฟังพอใจบ่พอใจ ต้องการสิเนี่ยอีหยังก็เม่นเข้ามาเด้อทางล่างครับ ผู้ใดบ่ทันได้กดติดตามบ่าวทีก็กดติดตามเป็นกำลังแห่งใจเด้อ ผู้ใดกดติดตามแล้วก็ซอยกดไลค์กดแชร์ซะละล่ะ บ่าวทีก็สิได้นำนิยายสั้น หรือบ่กับพญาหรือบ่กะ อักษรธรรมเนาะ มาเว้าสู่พี่สู่น้องฟังซะแล้ว ไว้พอกันครับกับ ข่อหล่อหมู่กันบทต่อไปบทที่สี่เด้อคอยติดตามครับพี่น้องครับ คิดได้ไปเป็นเด้อคิดได้ไปเป็น